สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนซีลโช้ค คลิก หนึ่งสองห้านะครับหนึ่งสองห้าไอตัวนี้ ดูสภาพโช้คแตกหมดเลยครับซีลแตกหมดเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ถอด โช้คกันดีกว่านะครับ นี่ขั้นแรกเราก็ หนุน ใต้ท้องรถ ให้ล้อหน้าลอยพื้นครับเพื่อจะได้ทำการถอดได้ง่ายๆโอเคครับมาดูขั้นตอนการถอดกันนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตล้อ เป็นเบอร์สิบเก้านะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเบอร์สิบสี่ครับ เราจะใช้จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาน็อตล้อออกเลย นี่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับยิงออกมาแล้ว เราก็ดันดึงล้อออกไปเลย อืม ครับ โอ้โหมีแต่น้ำมันเลยครับ นี่ครับเละเลยครับ เดี๋ยวเราเอา ปั๊มเบรกออก มันก็จะมีเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองครับปั๊มเบรกกับสายเบรก เบอร์สิบ เบอร์สิบนะครับ ออกมาเลยนี่เบอร์สิบ แล้วก็เบอร์สิบสอง ปั๊มเบรก นี่ครับออกมาแล้ว สองตัว แล้วเราจะเอาน็อตโช้คออกครับ สองตัว เบอร์สิบสี่ครับ สิบสี่สองตัว อันนี้รุ่นนี้จะไม่ต้องถอด บังโคลนนะครับ ด้ามต่อยาวแล้ว มันดีอย่างครับคลิกไม่ต้องถอดบังโคลนนะครับ โอ้ย ออกไปแล้วน็อต บอกเลยโคตรแรง แล้วก็เอาโช้คออกเลยเดี๋ยวมันจะมีร่องบากอยู่ เราจะใช้แค่ควงแบน ออกร่องบากออก แล้วโช้คมันจะหลุดเลย นี่ครับโช้คออกมาแล้ว แล้วอีกข้างนึงครับ โอ้โห ข้างครับ ออกง่ายเลย ออกแล้วน็อตสองตัว นี่ครับออกมาแล้วดูคราบน้ำมันซะก่อนครับ เดี๋ยวเราไปทำการล้างใส่ลงสไลด์ก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวนี่นะครับเราก็ไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดจุกโชคกัน นี่นะครับเครื่องมือพิเศษนะครับเนี่ยตัวนี้ นี่ตัวนี้เราจะกดจุกโชคลง อืม มองไม่เห็นเลย นี่ออกแล้วขึ้นแล้ว ไหนล่ะ อึ๊บ นี่นะครับเวลาถอดจุกออกแล้ว มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ง่ายๆครับ นี่เลย ง่าย แล้วก็สปริง แล้วก็ดึงออกก็เทน้ำมันทิ้ง นี่นะครับสปริงปึ๊บ ที่แล้วก็เทน้ำมันทิ้งให้เรียบร้อย นี่ครับเทน้ำมันน้ำมันไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่ามันรั่วออก ซีลรั่ว เดี๋ยวเรามาถอดอีกข้างนะ เดี๋ยวขี้ดินออกก่อนมันจะได้ออกง่ายๆข้าง เพียง บอกคาถาหนึ่งเพียง คาถาหนึ่งเพียงแล้วมันก็จะออก ฟืบนี่ครับเครื่องมือพิเศษ กดหมุนไป ขึ้นแล้วกิบ กิบล็อกขึ้นแล้วกิบล็อก โอ้โหเล็กมาก เดี๋ยวดูครั้งนี้น้ำมันจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้คลิกหนึ่งสองห้าไอนะครับ โฉมแรกเลยครับ โฉมหลอดไส้ครับไม่ใช่ แอล อี ดี ครับ นี่ ฟืบสปริงออกมาแล้วเดี๋ยวดูเทน้ำมันดู โอ้โหหมดหมดเหมือนกันครับอันนี้หมด โอเค เดี๋ยวรอให้แห้งแล้วก็เรามา ถอดเปลี่ยนซีลกัน ถอดเปลี่ยนซีลกันแล้วครับอันนี้เปลี่ยนไปข้างหนึ่งแล้วนะครับนี่ซีลข้างนู้นเสร็จแล้วเราให้ดูเนี่ยอันนี้ซีลใหม่ เดี๋ยวเราให้ดูอันเดียวนะขั้นตอน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ นี่ครับปึ๊บ เดี๋ยวกระแทกมา อ่ะ เฮ้ย บล็อกไปไหน เราจะใช้ นี่นะครับ ตัวบล็อกไฟฟ้ายิงเลยนี่ของ โอซุกะนะครับโอ้โหแรง เดี๋ยวสปอนเซอร์โอซุกะต้องเข้าแล้วยิงตูดโชคออกทีเดียวออกเลยนะครับ เนี่ยออกเลยครับเห็นไหม แรงมาก นี่ นี่ เดี๋ยวดูน็อต แหวนทองแดงอ๋อแหวนทองแดงติดอยู่ ครับ เดี๋ยวเรามาเอา ซีลกันฝุ่นออกนะครับ ปุ้ง ออกง่ายไหม แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกซีลน้ำมันนะครับตัวนี้ดูสภาพ น้ำมันเละหมดเลย นี่นะครับกิ๊บล็อก เดี๋ยวเราจะอ่ะงัดออก มันจะออกง่ายหรือออกยาก เดี๋ยวเราต้องเอาผ้ารอง ปากกระบอกโชคนิดนึง เพื่อไม่ให้มันเป็นรอย แน่นนะครับ ต้องใช้แรงของ ทั้งหมดเลยครับสี่ส่วนเลยครับ กว่ามันจะออก ลุก แน่นมากครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับซีลที่แตก มันจะมีแหวนอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนะ นี่ครับแหวนรองซีล แล้วก็ทำความสะอาดก่อน เช็ดมือด้วย นี่แหวน นี่กระบอกทำความสะอาดครับ ล้างก็ดีครับ ฟืบ ตอนนี้เราเอาไปล้างมาแล้ว เดี๋ยว เอาแบบสเกลี้ยงๆเลย เกลี้ยงเกลี้ยงเลย คราบน้ำมันเก่าให้หมดเลย ก็ดูให้จบนะครับแล้วจะ เอาไปทำเองก็ได้ครับนี่สะอาดแล้ว วันนี้เราใช้น้ำมันโชคของ วาย เอส นะครับ อ่าสปอนเซอร์ ว าย เอส ต้องเข้าแล้วครับ เราอันนี้ดีจริงครับนี่ อายุการใช้งานยาว เดี๋ยวเรามา เอาน้ำมันชโลม ตรงที่เราจะใส่ซีลนะครับ นี่แหวนอย่าลืมนะครับแหวนรอง ใส่ลงไปก่อนนี่ซีลใหม่ ซีลใหม่นะครับเราก็ชโลมน้ำมันหน่อยนึง เพื่อให้มันลื่น ชโลมน้ำมันมันจะมี บนล่างนะครับ นี่ข้างบนมันจะมีรัด กันน้ำมันย้อนถ้าไปใส่ข้างนี้ลงรั่ว ตรงนี้ มันจะกันน้ำมันนี่ตรงนี้ต้องเอาทางนี้ลง มันจะจมมันเสมอแล้วเอาไม่ได้นี่เบอร์ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดถามว่าพอดีไหมแบบเป๊ะมากเลยครับดูดิเป๊ะเลยยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ แล้วเรา ไหนแล้วก่อนเอาตัวนี้ก็ได้กัน ต่อครับ มันจะพอดีมากเลย ลงไปตรงๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ดูค่อยๆลงเนี่ยมันจะลงแล้วแหละตรงๆนะครับ มือนิ่งๆครับ อืม ตรงนะครับถึงบ่าเสียงเสียงมัน เสียงซีลมันไปต่อไม่ได้แล้ว เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ นี่ครับอย่าลืม กิ๊บล็อก ทำความสะอาดหน่อยใส่เข้าไป มันจะล็อกนี่เลยนะครับ อืม เป๊ะ อันนี้กันฝุ่นตัวเก่าเก่า นี่ครับกันฝุ่นตัวใหม่เราจะใส่ไปก่อนเลย แล้วก็ตอก ขอบๆมันลงมา ดูว่ามันสนิทเรียบร้อยนะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เรามาใส่แกนครับ น้ำมันก็แห้งแล้วทิ้งไว้นานแล้ว อันนี้วาล์ว วาล์วรีดน้ำมันครับทำความสะอาดหน่อย ปึ๊บ ทีนี้เราไม่มีอะไรอยากจะยัดไปเลยครับ จริงๆมันจะมี นี่โผล่มาแล้ว ฟรับ ฟรับแกนเป็นรอยหรือเปล่า ครับแล้วก็แหย่เข้าไปในนี้เลยครับฟรับ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาตัวนี้ ดันวาล์วไว้ ปุ๊บ โอเค น็อต เช็ดทำความสะอาดหน่อย อันนี้แหวนทองแดงครับแหวนกันน้ำมันรั่ว มันหลุดออกมาแล้ว แล้วก็ ใส่ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวหมุนหมุนก่อนนะครับเออหมุนให้มันเข้าเกลียวก่อน โอเคเข้าเกลียวแล้ว เราอัดไปหน่อยนึงครับอึ๊บ
ไปมามากัดบุ
พอแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกลียวมันหลุดตอนนี้เรามาเติมน้ำมันกันครับ เดี๋ยวเรามาดูการเติมน้ำมันนะครับ เราจะใช้คลิกร้อยยี่สิบห้าเราจะใช้ เจ็ดสิบซีซีครับ นี่นะครับเจ็ดสิบปืนเดี๋ยวเที่ยวหน่อย นี่ครับเจ็ดสิบซีซีครับ เผื่อติดหลอดนะเผื่อติดหลอดด้วย จะเติมประมาณนี้นะครับถ้าเติมเยอะกว่านี้จะแข็งกระด้าง มันอยู่ที่สปริงครับอันนี้สปริงใช้มานานเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ ให้สปริงมัน แข็งขึ้นมาอีกหน่อย มันจะได้ไม่ยวบยามมาก น้ำมันเอาแบบทุกหยด ไม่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  ไม่ไม่ เออ อ่ะโอเค ตอนนี้เรามาไล่อากาศก็ดึงโชคขึ้นลงเนี่ยหนึบเลยครับ อืม แล้วก็สปริงใส่เลยครับ ทางถี่ลงล่าง ทางห่างอยู่บนปุ๊บ อันนี้เราจะเพิ่มค่าคีย์ของสปริงครับ เพราะว่า สปริงมันล้าแล้ว เราไม่เปลี่ยนใหม่เนี่ยเราเพิ่มค่าคีย์คือใส่น็อต ปลดให้สปริงมันค่าคีย์มันเพิ่มขึ้นอีก ประมาณเกือบเกือบเซนหนึ่งครับ แล้วมันจะรับน้ำหนักได้ดี นี่ แล้วก็ ปิดจุก ตามปกติเลยครับ น็อตรองไว้ น็อตรองไว้หนึ่งตัว เพื่อให้ค่าเคมันเพิ่มขึ้น ค่าเคสปริงมันเพิ่มขึ้นครับ มันจะได้ไม่ยวบยาบ มันจะ มันจะแน่นแน่นหนึบหนึบเลย โอเค เดี๋ยว ทางแหวนล็อกหน่อย มันอยู่กันอยู่มานานแล้วมันล้าไม่เข้า เอ้ยไม่เข้า อืมเข้าแล้ว นี่ถ้าเข้าแล้วจุกโชคมันจะโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ครับ นี่ครับนุ่มเลย มาเดี๋ยวมาประกอบกัน มาครับเดี๋ยวเรามาประกอบกลับคืนเหมือนเดิมครับเหมือนกันตอนตอนตอนที่ถอดครับ โอ้โหแน่นมากเลย นั่นล่วง เข้าไม่ออกเดี๋ยว ต้องถางร่องให้มันเยอะๆหน่อย ครับถางร่องไปปุ๊บ นี่แล้วมันจะเข้าง่ายเลย ปั๊บใส่น็อตเลยมันจะมีบ่าร่องอยู่ ถ้าไม่ตรงมันก็ไม่เข้านะครับน็อตตัวบน เพราะว่ามันจะมีบังคับอยู่ เนี่ยร่องมันจะมีร่องบังคับน็อตอยู่คือถ้าไม่ตรงมันก็ไม่เข้านะครับเนี่ยร่องเนี่ย มันต้องใส่ให้ตรงร่องครับ โอเครู้เรื่องกระเบื้องแล้ว ถ้าไม่ตรงอย่า ได้ฝืนน็อตเข้าไปนะครับ ยิงไปเลย โอ้โห แน่นมาก อืมไว้ใจได้ครับโอซุกะ เดี๋ยวมาใส่ข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนั้นครับ โอเค ครับข้างนี้เราก็มาทำความสะอาดปั๊ม ล้างผ้าเบรกนะครับ เพราะว่าโดนน้ำมัน ครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อโชคข้างนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับคลิกร้อยยี่สิบห้า เปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันใหม่ล้างปั๊มเบรก ใหม่ เนี่ย สะอาดสะอาดเลยครับโอเคนะครับ